สวัสดีจ้า เดินทางมาถึง EP 5เนาะหลังจากที่เฮายื่นเอกสารรายงานตัวแล้วเฮาสิเฮ็ดอีหยังต่อไปดูกันค่ะ ขั้นตอนที่5ก็คือ ขั้นตอนการรับสัญญาจ้างนั่นเองนะคะ ได้ถึงขั้นตอนนี้ดีใจสุดๆ เพราะว่าคนที่สิได้รับสัญญาจ้างน่ะ ต้องเป็นคนที่ทางประเทศเกาหลีเป็นคนเลือก คนที่ไปสอบเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่เขาสิเลือกหรือเขาบ่เลือกก็ได้ โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ลำบากอีหลีส่วนสิเข้าไปได้เนาะจ้าเพราะว่าเขาบ่ค่อยต้องการ เพราะว่าสิเป็นงานอุตสาหกรรมก็ส่วนมากก็ต้องการผู้ชายมากกว่าแต่งานเกษตรนี่ก็คือผู้หญิงมีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าถ้าให้เลือกเนาะจ้ะ อ้าวมาเบิ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ EPS เขาประกาศรายชื่อรับสัญญาจ้างแล้วเฮาสิเฮ็ดอีหยังต่อไปเนาะ อันนี้สิยาวจักหน่อยเนาะจ้ะคลิปนี้ให้เฮาตรวจสอบรายชื่อเจ้าของว่ามีชื่อหนึ่งติดหนึ่งในหันบ่ในผู้ที่ได้รับสัญญาจ้างเป็นผู้โชคดีเนาะ หลังจากที่เฮาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเฮาก็ถ้ามีชื่อเฮาก็ให้เข้าไลน์กลุ่มเนาะซึ่งเจ้าหน้าที่เขาจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าเข้าไลน์กลุ่มตรงใดเนาะจ้ะ แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือ เจ้าหน้าที่น่ะเขาจะส่งสัญญาจ้างที่นายจ้างเขาส่งมาจากเกาหลีน่ะให้เฮาส่งไปให้ในไลน์กลุ่มให้เฮาตรวจสอบว่าไปเฮ็ดงานอีหยังเฮ็ดงานอยู่ไสเป็นโรงงานประเภทใดเฮาตรวจสอบอยู่ในหั้นเรียบร้อยแล้วเฮาตัดสินใจว่าเฮาสิรับสัญญาจ้างบ่สิปฏิเสธสัญญาจ้างหรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะแล้วก็เข้าไปคลิกตรงตอบรับสัญญาจ้างลิงก์ตอบรับสัญญาจ้างที่เจ้าหน้าที่เขาแปะลิงก์ไว้ให้นั่นแหละ มันก็สิมีคำตอบอยู่3คำตอบก็คือ ถ้าตอบโอเคโอเคก็คือ แสดงว่าเฮาตอบรับตกลงสัญญาจ้างนั้นเฮาสิเฮ็ดงานนั้นนั่นเองเนาะจ้ะถ้าตอบ no ตอบ no ก็คือปฏิเสธไม่เอา ฉันจะรอนายจ้างคนใหม่ก็คือบ่เอานายจ้างคนนี้ ฉันจะรอนายจ้างคนอื่นเรียกโตนั่นเองเนาะแล้วก็ข้อที่3อย่างที่3ก็คือ cancel cancel เลยก็คือ ยกเลิกบ่มาเฮ็ดงานเกาหลีแล้วตัดรายชื่อออกได้เลยประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนที่3หลังจากที่เฮาตอบรับสัญญาจ้างแล้วเฮาก็สิเลือกสถานที่ฝึกอบรมภาษาและวัฒนธรรมเกาหลี 45 ชั่วโมง หรือว่าเขาเอิ้นสั้นๆว่าเรียนเตรียมบินนั่นเองเนาะจ้ะเรียนเตรียมบินก็สิมี2รูปแบบนำกันก็คือเรียนฟรีโดยกรมจัดหางานเขาสิจัดหาสถานที่ให้เฮาเรียนฟรีให้ก็คือ ที่มีก็คือ เรียนอยู่กรมจัดหางานกรุงเทพกระทรวงแรงงานหม้องที่เราไปสอบนั่นเองเนาะจ้ะแล้วก็กรมจัดหางานจังหวัดขอนแก่น แล้วก็กรมจัดหางานจังหวัดเชียงรายแล้วก็กรมจัดหางานจังหวัดลำปางเนาะมีอยู่4หม้อง อันนี้คือเรียนฟรี แต่ว่าค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเรียนฟรีแล้วก็มีอาหารเที่ยงฟรีมื้อหนึ่งแล้วก็อาหารว่างให้อีก2มื้อแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆบ่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่ากับข้าวเช้าค่ากับข้าวแลงอีหยังเราต้องออกเองเราเป็นคนจ่ายเองหมดนะจ๊ะแล้วก็สิมีเรียนตามโรงเรียนเอกชน เรียนตามโรงเรียนเอกชนที่เราไปเรียนภาษาน่ะได้คือกัน อันนี้สิมีค่าใช้จ่ายอยู่ 4,500 บาท แต่ว่า 4,500 บาทเนี่ยเขาทางโรงเรียนเขาอาจจะจัดหาสถานที่พักให้ แล้วก็มีอาหารให้ครบ3มื้อเนาะก็คือเราเสีย 4,500 ก็คือจบจ้ะก็ลองคิดเบิ่งว่าแบบใดมันโอเคกว่ากัน แบบใดค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากัน อันใดค่าใช้จ่ายหลายกว่ากันเราสะดวกแบบใดก็สามารถเลือกเรียนตรงนั้นได้เลยเนาะจ้ะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่4ก็คือดาวน์โหลดเอกสารแบบฟอร์มสัญญาจ้างแบบฟอร์มต่างๆที่เจ้าหน้าที่เขาส่งให้ในไลน์กลุ่มนั่นแหละเราก็ดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาแล้วก็กรอกเอกสารให้มันครบเนาะจ้ะว่าสิบ่ว่าสิมีเอกสารอิหยังแหน่เราก็ต้องกรอกรายละเอียดให้มันครบต้องถูกต้องสมบูรณ์เนาะจ้ะแล้วก็เอกสารที่ต้องนำที่ต้องส่งให้ทางเจ้าหน้าที่น่ะก็คือก็สิมีพาสปอร์ตตัวจริงของเราเนาะพาสปอร์ตตัวจริง แล้วก็สำเนาพาส5ใบ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน1ใบ มีสำเนาทะเบียนบ้านอีก3ใบเนาะจ้ะแล้วก็อื่นๆก็คือพวกทะเบียนสมรสจั่งซี้เนาะหรือว่าหลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลอิหยังซี้ถ้ามีก็ส่งไปนำ2ใบอย่างละ2ใบเนาะจ้ะแล้วก็รูปถ่ายนิ้วครึ่ง5รูปเนาะจั่งที่พี่แก้วบอกไว้ว่าให้อัดรูปไว้เลย2โหลนั่นแหละเพราะว่ามันจะได้ใช้หลายเนาะจ้ะส่วนสิเราสิส่งเอกสารไปหม้องใดที่เอกสารที่พี่แก้วไล่มาทั้งหมดนะเราสิส่งไปไสกะพี่แก้วแปะที่อยู่ไว้ให้แล้ว เบิ่งได้เลยจ้ะ หลังจากที่ เฮา รับสัญญาจ้างตอบรับสัญญาจ้างเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเฮาสิเฮ็ดอิหยังต่อ ให้ไปเบิ่งใน EP 6 ได้เลยจ้า